สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับกับผม DJ Love ดนัยพัฒน์นะครับกับรายการ M Focus นะฮะรายการที่เราจะไปเก็บเจาะลึกนะฮะเรื่องราวของศิลปินเซเลบนะครับคนดังในแวดวงบันเทิง มาอัปเดตคุณผู้ชมกันนะครับก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งวันนี้นะฮะก็รับช่วงต่อจากเมื่อวานจากพี่กีมานะฮะและข่าวที่เลิฟส่งนักข่าวของเราไปซอกแซกมาในวันนี้นะฮะรับรองว่าที่เด็ดทุกข่าวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่หลายคนจับตามองอยู่เรื่องราวของจียอนรวมไปถึงมีข่าวเด็ดที่หลายๆคนรอกันอยู่เรื่องราวของนี่ด้วยนะฮะณเดชน์กับยาย่าซึ่งตอนนี้โยงไปถึงความสัมพันธ์กับสาวไอซ์ปรีชยาจริงเท็จประการใดไปชมกันครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับที่หลายคนจับตามองเรื่องการซุกกิ๊กนะครับก็คือสาวไอซ์ปรีชยานั่นแหละนะครับกับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะนะครับซึ่งงานนี้ล่าสุดนะครับก็ออกมาเคลียร์ชัดเจนแล้วนะฮะสำหรับหนุ่มณเดชน์นะครับต่อหน้าสาวยายาอุรัสยาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเขาทั้งคู่พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ณเดชน์ค่ะถามเรื่องไอ
ข่าวจริงกับน้องไอ
ซ์
ครับไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้กิ๊กกันครับผมก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันครับ
ตอนแรกเรารู้ข่าวงงไหมคะ
ก็ไม่งงครับเพราะว่าก็อยู่ที่กองกันก็เหมือนพี่เหมือนน้องกันอยู่แล้วครับ
ย่าสบายใจขึ้นไหมฮะพี่ณเดชน์เขาตอบอย่างนี้
ไม่เราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วค่ะ
ย่าหลายคนมองว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยแบบสวีทหวานเหมือนเมื่อก่อนไม่ค่อยพูดเรื่องความสัมพันธ์เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน
ไม่มุ้งมิ้ง
ไม่หรอกครับผมว่าก็เป็น โอกาสมากกว่าครับผม
ดูว่าจะแบบเป็นคนแบบนิ่งๆกว่าเมื่อก่อน
ดีกรีความฟินมันลดลงอะไรอย่างเงี้ยณเดชน์
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เคยที่จะมาใส่ใจในเรื่องของดีกรีความฟินในเรื่องของเราอยู่แล้วนะครับทุกอย่างมันทำไปเพื่อมันหนึ่งคือมันเป็นความเป็นธรรมชาติสองมันคือการทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการที่จะ protect กันบ้างมีการคุยกันบ้างมีการแบบต้องดูแลกันบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ไม่ได้รู้สึกว่าห่างเหินอะไรกันไป ไม่รู้สึกค่ะไม่รู้สึกเลยค่ะพี่ณเดชน์ยังดูแลเราดี พี่ณเดชน์เป็นคนที่ take care ทุกคนดีอยู่แล้ว
เคลียร์ชัดเจนแล้วนะครับหลายคนก็อาจจะมองว่าทั้งคู่เนี้ยนะครับไม่ได้สวีทหรือว่าฟินกันเหมือนตอนจิ้นกันแรกๆนะครับแต่แน่นอนนะครับทั้งคู่ก็บอกว่ายังคงดูแลกันเหมือนเดิมไม่ได้เป็นคู่จิ้นหมดโปรอย่างที่หลายๆคนเข้าใจแน่นอนครับกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับกรณีถูกพจน์อานนท์นะครับออกมาแชร์ถึงนิสัยที่เปลี่ยนไปนะครับรวมไปถึงคุณเป็ดเชิญยิ้มนะครับก็ออกมาปลดนะฮะสาวจียอนออกจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียดและยุทธการสถานตับนะครับซึ่งบอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยเรื่องเยอะเรื่องมากการทำงานแย่มากอะไรประมาณนั้นนะครับงานนี้นะครับเราได้เจอสาวจียอนแล้วนะครับก็เลยต้องไปไถ่ถามถึงเรื่องนี้สักหน่อยนะครับว่า รู้สึกยังไงถึงกระแสข่าวนี้นะครับ
ตอนเราไม่อยู่ที่ทั้งพี่เป็ดทั้งพี่พศก็
ดราม่ายังไม่จบ
ออกมา พูดกัน
ได้ดูได้ติดตามไหมครับ
คือตอนที่คือเจียนก็เพิ่งทราบข่าวตอนที่เจียนก็อยู่ที่เกาหลีนี่แหละค่ะก็เลยแบบเจียนก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะยังไม่จบอีกเหรอ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคือมีคนส่งมาให้ก็เลยเจียนก็แบบได้แบบอ่านว่ามันอะไรคือยังไงค่ะ
จะเป็นภายในเดือนนี้ไหมครับ
แต่ที่บอกว่าเราไม่ให้คิวเขาวันพุธนี่จริงไหมครับ
คืออย่างที่อาเป็ดพูดนะคะก็คือคิวของก่อนบ่ายเนี่ยก็คือวันพุธอยู่แล้วอะค่ะ แล้วคือยุทธการเนี่ยก็จะมีอีกวันพฤหัสอีกวันหนึ่งซึ่งสิ่งที่จียอนอยาก คือทุกครั้งเนี่ยเวลาจียอนมีอะไรจียอนก็ต้องขอปรึกษากับทางทีมงานหรือว่าทางผู้ใหญ่อยู่แล้วเรื่องการงานนะคะจียอนไม่เคยเบี้ยวงานหรือว่าจียอนไม่เคยแบบก้าวร้าวหรือว่าจียอนไม่เคยแบบข้ามหัวใครใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าตั้งแต่ ทำงานมาเนี่ย การทำงานต้องคุยกันก่อนต้องปรึกษาก่อนซึ่งคือในฐานะจียอนเป็นฟรีแลนซ์นะคะแล้วพอดีซีรีส์ใหม่ มันเข้ามาแล้วบทละครมันค่อนข้างน่าสนใจสำหรับจียอนแล้วก็จียอนก็อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นด้วยอะค่ะจียอนก็เลยไปปรึกษาว่า เป็นไปได้ไหมว่าสามารถ สลับคิวกันก็แบบแค่ไปขอปรึกษาเฉยๆแต่ว่าจียอนไม่ได้แบบเด็ดขาดว่าต้องแบบสลับคิวแบบแค่ให้สองพูดนะคะจียอนไม่เคยพูดอะค่ะ
จียอนเชื่อว่านี่คือเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดกัน
จียอนก็ว่าประกันกันแบบสื่อสารกันผิดมากๆและเข้าใจผิดกันมากๆอะค่ะซึ่งแบบเรื่องมันไม่มีอะไรเลยวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้จียอนก็จะโทรหาอาเป็ดโดยตรงค่ะ
ไม่เข้าไปหาอาเป็ดโดยตัวเลยค่ะไม่ต้องโทรหาเดี๋ยวสื่อสารทางโทรศัพท์
คือ
โทรนัด
คุยกัน
ไม่หมายถึงว่าการนัด
การนัดจะไป
ต้องนัดกับอาก่อนแล้วก็เพื่อที่จะเข้าไปหาไม่ใช่ว่าคุยทางโทรศัพท์อะค่ะหมายถึงต้องนัดก่อนสิ <laughs>
งานนี้นะครับสาวจียอนเปิดใจทั้งหมดกับกระแสข่าวที่ผ่านมานะครับแล้วบอกว่าขอโอกาสให้ผู้ใหญ่ให้โอกาสตนนะครับส่วนตนเองก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดเพราะไม่ได้มีเจตนาอย่างที่ผู้ใหญ่หลายๆท่านเข้าใจครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับกลับมาเบรกหน้านะครับยังเหลืออีกหลากหลายประเด็นนะครับมีเรื่องราวเกณฑ์ทหารด้วยนะช่วงนี้เหล่าบรรดาคนในวงการบันเทิงก็มีไปเกณฑ์บ้างไปผ่อนผันบ้างนะฮะจะเป็นข่าวของใครที่เลิฟจะหยิบมานำเสนอติดตามให้ดีกับ M Focus ครับ